ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับครูตุ๊กตาครับเชิญครูตุ๊กตาครับ
สบายดีไหมคะ
สวัสดีครับครูตุ๊กตาคร
สวัสดีอีกครั้งนะคัะ
บ
ยินดีต้อนรับครอบครัวของมัคคนายกสุรเกียรตินะคะ สุวรรณกูล ค่ะ คุณแม่จุนะคะ ค่ะ คุณแม่คะ วันนี้คุณแม่จะมาพูดเรื่องอะไรคะ
วันขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ ชัดเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ เราจะเปิดสไลด์ไปด้วย ในขณะที่คุณแม่จุบรรยาย ขอเชิญคุณแม่จุบรรยายนะคะ
วันขอบคุณพระเจ้าเป็นวันที่คนอเมริการำลึกถึงพระคุณของพระเจ้า ที่ช่วยให้ผู้อพยพตั้งรกรากในอเมริกาชุดแรก รอดชีวิตมาได้เกือบ สี่ร้อย ปีมาแล้ว ชาวอเมริกาจะฉลองกันในวันพฤหัสปลายเดือนพฤศจิกายน สัญลักษณ์ก็คือไก่งวง ขนมปัง มันฝรั่ง มันเทศอบ พายแอปเปิ้ล พายฟักทอง
ค่ะ เรามีสไลด์โชว์ด้วยนะคะ วันขอบคุณพระเจ้า สวยงามมากเลยนะคะ เออ วันขอบคุณพระเจ้าเนี่ย นับเป็นวันหนึ่งนะคะ ที่ในอเมริกันเนี่ยเขาชอบมากเขาตื่นเต้น เด็กๆก็เฝ้ารอคอย แต่พ่อแม่คงเหนื่อยหน่อย <laughs> นะคะ แล้วก็ดูสิคะว่ามันเหมือนวันรวมญาติเลยอะนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยนะคะ เป็นมีความหมายถึงพระเจ้าทรงเลี้ยงดูอย่างอุดมสมบูรณ์ไม่ขาด คุณแม่จุคะ
ค่ะ
ดูสไลด์ต่อไปอีกนิดนึง ค่ะ นะคะ เป็นยังไงคะ คุณแม่จุเคยเห็นในภาพแบบนี้ไหมคะ
ค่ะ ชาวอเมริกาเขาจะเหมือนออกมาฉลองในวันขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ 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 ออกไปตามถนนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นขบวนพาเหรดใหญ่โตเลย วันนี้นะคะ ก็เลยได้เชิญครอบครัวของแม่จุนะคะ แม่จุมีอะไรจะพูดเสริมไหมคะ ว่าวันนี้ที่บ้านของแม่จุได้จัดวันขอบคุณพระเจ้ายังไงกันบ้างคะ
วันนี้จัดวันขอบคุณพระเจ้าก็บ้านเราก็ไม่มีไก่ง่วง แต่ว่าเราทำพิซซ่าค่ะวันนี้ แล้วก็มี
โอ้
ทำสลัดผักผลไม้ต่างๆค่ะ
ค่ะ
วันขอบคุณพระเจ้าจริงๆอ่ะ เหมือนครอบครัวได้มาอยู่ร่วมกัน แล้วก็เฉลิมฉลองค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับครอบครัวของเรา
ค่ะ
ใจแบบนี้มีโรคระบาด
ค่ะ
แต่ว่าเราได้อยู่ร่วมกันเกือบทุกวันอยู่ร่วมกันทุกวันเลยค่ะ ก็ทุกวันก็เป็นวันที่ขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังได้ใช้ชีวิตได้แม้ว่าออกไปไหนไม่ได้ในในยามโควิดตอนนี้นะคะแต่อยากให้ทุกคนขอบคุณพระเจ้าในทุกๆวัน ค่ะ
เอเมน ค่ะวันนี้บนโต๊ะ เป็นฝีมือแม่จูเลยใช่ไหม
ก็มีพวกสลัดอะไรแล้วก็มีพิซซ่านะคะ เดี๋ยวจะไปเอาพิซซ่ามา
ค่ะ โอ้โอ้อยู่ไหน โอ้เสียดายกล้องไม่ได้แพนตา ว้าว โอ้ โอ้พิซซ่า โอ้ไปเอามาจากเตาอบ ค่ะ แล้วนอกจากพิซซ่าล่ะคะ
วันนี้ครอบครัวของเรามีเพลงพิเศษเพลงชื่อว่าขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
มีผัก โอ้ ค่ะ ก่อนที่จะทานใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะทานกันค่ะ เอาดีขึ้นเดี๋ยวไปขึ้น ก็เริ่มมาบัง
ทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบอะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจอ อะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจไม่อยากให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลู ขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบอะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจ ว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที พระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่จงเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ลูกขอบพระคุณเสมอไป โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณหมดหัวใจ
นะคะวันนี้เราก็มีมื้อเช้า ของครอบครัวนี้ด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก่อนจะ ค่ะรับประทานด้วยกัน
ครับผมให้เรา ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ โมทนาขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับ เช้าวันใหม่ที่พระองค์ทรงประทานให้เป็นวันสะบาโตที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันที่จะ นมัสการพระองค์ร่วมกันที่จะ สรรเสริญและขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าที่ครอบครัวของเรา และเชื่อว่ามีอีกหลายๆครอบครัวพระองค์เจ้าข้าได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันบนโต๊ะอาหารพระองค์เจ้าข้าซึ่ง เราทั้งหลายจะขอบคุณพระองค์ เป็น เราทั้งหลายเห็นถึงการอวยพระพรของพระองค์ท่ามกลางครอบครัวของ เราทั้งหลายทุกคนพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับ อาหารที่เราได้จัดเตรียมนี้พระองค์เจ้าข้าเป็นพระพรที่มาจากพระองค์และจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราทั้งหลายทุกคนพระองค์เจ้าข้าให้พระพรของพระองค์เจ้านั้นพระองค์เจ้าข้าผ่านมาถึงข้าพระองค์ทั้งหลาย ในครอบครัวของข้าพระองค์และครอบครัวของพี่น้องทุกๆคนผ่านทางอาหารนี้พระองค์เจ้าข้าให้อาหารนี้เป็นพระพรที่มาจากพระองค์ที่จะเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงให้มีภูมิต้านทานพระองค์เจ้าข้าให้มีสุขภาพที่แข็งแรงที่มาจากพระองค์พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์อธิษฐาน และจะรับประทานอธิษฐานนี้ร่วมกันพระองค์เจ้าข้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ค่ะเชิญรับประทานได้ตามสบาย โอ้โหค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะพระเจ้าอวยพรนะคะ ค่ะ ค่ะพี่น้องคะ เอ่อ ชื่นมื่นชื่นชมยินดีทั้งสองครอบครัวเลยนะคะ อาทิตย์หน้า ยังมีอีกนะคะพี่น้องรอนะคะว่าต่อไปจะเป็นครอบครัวอะไร พระ วจนะของพระเจ้าอีกข้อหนึ่งนะคะในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ข้อเก้าถึงสิบสามด้วยกันนะคะ นะคะกล่าวว่า พระเจ้าทรงดีต่อทุกคน และความรักเอ็นดูของพระองค์ มีอยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ จะถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ และธรรมิกชนทั้งสิ้นของพระองค์ จะถวายสาธุการแด่พระองค์ เขาทั้งหลายจะพูดถึงพระสิริแห่งราชอาณาจักรของพระองค์ และเล่าถึงฤทธานุภาพของพระองค์ เพื่อให้กิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ และสง่าราศีอันรุ่งโรจน์แห่งราชอาณาจักรของพระองค์ แจ้งแก่บรรดาบุตรของมนุษย์ ราชอาณาจักรของพระองค์ เป็นราชอาณาจักรนิรันดร์ และแผ่นดินของพระองค์ ดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ ตามพระวจนะทั้งสิ้นของพระองค์ และทรงพระเมตตา ตามกิจการทั้งสิ้นของพระองค์ นะคะ พี่น้องคะ ตัวอย่างของสองครอบครัวที่ ครูได้เชิญมาในวันนี้ นะคะเพื่อให้พี่น้องได้เห็นภาพของสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อเก้าถึงข้อสิบสาม ว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ นะคะชีวิตของมนุษย์เนี่ยแหละ ได้ทรงให้เห็นเห็นภาพของราชอาณาจักรของพระองค์และราชอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยเป็นนิรันดร์ถึงแม้ว่าแผ่นดินโลกเนี่ยจะ สูญสลายไปในอีกไม่ช้า นะคะแต่แผ่นดินและราชอาณาจักรของพระเจ้า ยังอยู่นิรันดร์ นะคะเราขอบคุณพระเจ้า นะคะก่อนอื่นนะคะ เด็กๆคะ ครูก็มีการบ้านเหมือนเดิม เดี๋ยวจะลืม นะคะ ครูวาดรูปนะคะ และครูก็เขียนสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อเก้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดีต่อทุกคน นะคะ เห็นภาพนี้ นะคะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นว่า พระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูเราอย่างดี นะคะ เราจะ มาร้องเพลงขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสักหนึ่งเพลงนะคะ
นะคะพระเจ้ารักเรานะคะเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ สรรเสริญพระเจ้า ผู้ ด้วย สรรเสริญพระเจ้า เราพระเจ้า สรรเสริญองค์พระ บิดา พระองค์ สรรเสริญพระวิญญาณบ ริสุทธิ์
ได้เวลาเราจากกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ ขอบคุณค่ะจู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องตี เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ